ทำไมเราถึงควรก้าวเข้าสู่การทำงานในสายงาน Cybersecurity วันนี้ผมมีคำตอบครับ คนที่ทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์ทางด้าน ไอ ที ทราบไหมครับว่าทุกวันนี้บริษัทมีการปรับลดการทำงานของคนเนี่ยลงไปเรื่อยๆนะครับ งานจะหายากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในทางกลับกันเนี่ยงานทางด้าน Cybersecurity เนี่ยเป็นที่ต้องการอย่างมาก การทำงานทางด้าน Cybersecurity ยังคงเป็นที่ต้องการทั้งในและต่างประเทศ มีการซื้อตัวมีความก้าวหน้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีเงินเดือนที่มากกว่าทางด้าน ไอ ที อื่นๆ สามถึงสิบ เท่า เงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ตั้งแต่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทถึง สองแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าเรายังมีโอกาสมากการที่จะก้าวเข้ามาในสายงานนี้ ถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ครับ True Digital Academy นะครับเปิดโอกาสให้คนที่อยากจะก้าวเข้ามาทำงานทางด้าน Cybersecurity นะครับโดยการเปิดคอร์ส Cybersecurity Fundamental นะครับที่จะปูพื้นฐานความเข้าใจของคนที่ต้องการเข้ามาทำงานในสายงาน Cybersecurity นะครับตั้งแต่หลักการเรื่องของการดูแลการจัดการความเสี่ยงนะครับการโจมตีชนิดต่างๆ ทางด้านไซเบอร์ แล้วก็การป้องกันการโจมตีชนิดต่างๆ เพื่อเป็นพื้นฐานในการทำงานทางด้าน Cybersecurity ในทุกๆ สายงานต่อไปสำหรับในคอร์สนี้นะครับผมจะถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานที่ทำงานมาตลอด ทั้งในเรื่องของการให้บริการลูกค้า แล้วก็ในเรื่องของการดูแลระบบความปลอดภัยเป็น Exclusive นะครับถ่ายทอดให้ที่นี่ที่เดียวที่ True Digital Academy ครับ คอร์สนี้ไม่มีการถ่ายทอดสด ไม่มีการบันทึกวิดีโอ สามารถมาเรียนสดได้ที่ True Digital Academy ที่เดียว อย่ารอช้าสมัครเลยครับ